ลูกค้าหายแล้วก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน จัดโปรแล้วเขาก็ยังไม่มาลดราคาลดแล้วลดอีกหรืออะไรเงี้ยเขาก็ยังไม่มาทั้งๆที่แต่ก่อนมันเคย work แต่ตอนเนี้ยเฮ้ยทำไมไม่ work แล้วนะคะติน่าจะบอกเลยนะว่าคุณอย่าเอาแต่จัดโปรหรือว่าคุณอย่าเอาแต่ลดราคาติน่าให้คำปรึกษานะคะเจ้าของธุรกิจมามากมายเนาะบางคนเนี่ยยอดขายเป็นร้อยล้านเลย แต่กำไรแค่อะไรกำไรแค่ 1-2 ล้านหรืออะไรเงี้ยเพราะบางทีเนี่ยเขาเนี่ยลดราคานะหรือยอมขาดทุนนะเพราะหวังว่าอะไรหวังว่าลูกค้าจะกลับมาซื้ออีก หรือหวังว่าลูกค้าเนี่ยจะเอาไปบอกต่อหรืออะไรเงี้ยคือหวังไงคือเหมือน run ธุรกิจอยู่บนความหวังอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่คุณลดราคาแล้วคุณลดเยอะเกินไป หรือว่าลดให้บ่อยมากเกินไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการ train ลูกค้าให้ลูกค้าเนี่ยชอบของคุณเพราะถูกไม่ได้ชอบของคุณเพราะดี ไม่ได้ชอบของคุณเพราะตัวคุณ ไม่ได้ชอบของคุณเพราะผลงานของคุณ หรือว่าคุณภาพสินค้าของคุณ แล้วถามจริง ๆ คุณอยากได้ลูกค้าแบบนี้หรอ ลูกค้าที่เขามาหาคุณเพราะแค่ถูกอะทั้งๆที่เราทำไมใส่ใจ เราอยากที่จะให้ของที่ดีที่สุดกับเขา เราอยากที่จะให้บริการที่ดีที่สุดกับเขาหรืออะไรเงี้ยหรือเราลงทุนลงแรงมามันก็เหนื่อยอะแต่ลูกค้าดันทำไมลูกค้าดันมาเปรียบเทียบแค่เนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณยิ่งไปพยายามตัดราคา ยิ่งไปพยายามลดราคากำไรมันก็ยิ่งทำไมกำไรมันก็ยิ่งน้อยทั้งที่คุณทำไมทั้งที่คุณเหนื่อยเท่าเดิมนะหรือมันอาจจะเหนื่อยมากกว่าเดิมด้วย แล้วคุณจะสามารถที่จะแก้ยังไงนะคะ วันนี้นะคะติน่าจะมาบอกวิธีที่คุณสามารถสร้างจุดแตกต่างได้ง่าย ๆ นะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะสามารถที่จะไม่ต้องลดราคาคุณก็ยังขายได้นะอย่างแรกเลยคืออะไรคือคุณมีบริการอะไรที่คุณสามารถที่จะเสริมหรือว่าเพิ่มไปให้กับลูกค้าได้หรือเปล่าโดยที่ต้นทุนคุณไม่ได้เพิ่มอะแต่อาจจะเพิ่มแรงนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะยกตัวอย่างเนี้ยอย่างติน่าทำ LINE add ใช่ไหมติน่ามีการแบบส่งข้อความหาลูกค้าใน LINE add หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งมันก็มีค่าใช้จ่ายอะแต่เวลาที่เราจะเติมข้อความหรืออะไรเงี้ยติน่าก็เติมผ่านบริษัทแบบเอเจนซี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันจะชอบหยุดเสาร์อาทิตย์ไว้วันหยุดนักขัตฤกษ์หรืออะไรเงี้ยก็หยุดซึ่งอีเสาร์อาทิตย์กับนักขัตฤกษ์คือวันที่อะไรคือวันที่คนมันซื้อของแปลว่าอะไรแปลว่าพอตีน่าแบบอยากที่จะเติมข้อความไลน์อ่ะเข้าใจว่าอยากเติมข้อความไลน์ก็ต้อง plan แบบก่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวแม่งจะหยุดเสาร์อาทิตย์ว่ะโอเคต้องเติมแต่วันพฤหัสต้องเติมแต่วันศุกร์หรือแม่งจะหยุดสงกรานต์แบบแม่งต้องเติมเยอะๆเติมยาวๆไว้เลยหรืออะไรเงี้ยถ้ามันมีบริษัทไหนนะที่สามารถทำให้ครูติน่าสามารถเติมข้อความได้ตลอด 24 ชั่วโมงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แม่งเติมได้ตลอดเลยวันหยุดก็ไม่หยุดหรืออะไรเงี้ยจะดีมากเนี่ยถ้ามีบริการแบบนี้ให้เนี่ยจะดีมากลูกค้าก็จะมาหาคุณ โอเคว่าลูกค้าก็จะมาหาคุณแต่ว่าแล้วแต่ธุรกิจของคุณเนาะคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง24ชั่วโมงแบบนี้ก็ได้แต่ถ้ามัน24ชั่วโมงได้สำหรับธุรกิจนี้นะถ้าใครทำอะไรแบบนี้อยู่นะทักมาได้นะคุณอยากได้มากเลยแบบสามารถที่จะเติมข้อความไลน์ได้24ชั่วโมงนะอย่างที่2คืออะไรอย่างที่2คือคุณสามารถที่จะให้การันตีได้มากกว่าคู่แข่งหรือเปล่านะคะยกตัวอย่างอย่างครูติน่าเนี่ยพี่ชายนะคะมีธุรกิจเปิดร้านขายคอมพิวเตอร์นะคะแล้วเขาก็จะขายมันก็จะมีแบบฮาร์ดดิสอะไรของเขาอะไรเงี้ยแล้วบางทีมันจะชอบแข่งกันที่การันตีเว้ยเช่นฮาร์ดดิสของยี่ห้อนี้การันตี2ปีฮาร์ดดิสสักพักหนึ่งมันจะมีฮาร์ดดิสอีกยี่ห้อหนึ่งการันตี5ปีอีกยี่ห้อหนึ่งมาแบบใหม่ล่าสุดเลยเป็นแบรนด์ใหม่เลยแม่งการันตีแบบเคมใหญ่เลย ฮาร์ดดิสอันนี้การันตีตลอดชีพโอ้โห เข้าใจว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าคุณสามารถมีการันตีอะไรที่มันเหนือกว่าคู่แข่งได้อะทำไมลูกค้าก็เลือกของคุณ อันที่3นะคะก็คืออะไรก็คือแข่งกันที่ความเร็ว คุณสามารถที่จะทำอะไรให้มันเร็วกว่าคนอื่นหรือเปล่า หรือว่าคุณสามารถเป็นการส่งของก็ได้ขนส่งหรืออะไรเงี้ย คุณสามารถส่งให้เร็วกว่าเจ้าอื่นหรือที่อื่นได้หรือเปล่าอันนี้ถ้าคุณทำได้นะก็คืออะไรก็คือง่ายมาก แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะที่4ก็คืออะไรก็คือคุณสามารถที่จะสร้างประสบการณ์ดีๆให้กับลูกค้าได้หรือเปล่านะคะยกตัวอย่างร้านโอมากาเสะนะร้านโอมากาเสะจริงๆก็ขายซูชิธรรมดาใช่ไหมก็ขายซูชิก็ขายปลาดิบหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าร้านโอมากาเสะสามารถที่จะชาร์จราคาได้แพงแบบหัวหนึ่งไปนั่งบางทีแบบบางร้านเนี่ยเป็นหมื่นเลยใช่ไหมหัวละเป็นหมื่นเลยจริงทั้งที่จริงๆแม่งก็ขายซูชิธรรมดาแต่เขาให้สามารถให้ประสบการณ์ที่พิเศษกับลูกค้าคืออะไรคือมี story คือมีการเล่าเรื่องคือมีการใส่ใจเอาใจใส่เพราะว่าเขารับจำนวนน้อยไงเราก็ได้การ take care หรืออะไรเงี้ยได้แบบการ take care เป็นพิเศษมีโชว์มีอะไรก็ไม่รู้ที่เขาทำอะไรเงี้ยแบบ extra เยอะๆเยอะๆคนไปซื้ออะไรคนไปซื้อประสบการณ์มันไม่ใช่แค่ตัวเนื้อปลามันไม่ใช่แค่ตัวอาหารหรืออะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณอยากที่จะได้กลยุทธ์เพิ่มเติมนะกระบวนการทำออนไลน์ให้ขายดีนะคะแบบครบวงจรนะคะตอนนี้นะคะติน่าก็มีเป็นคัมภีร์นี่วางอยู่ตรงนี้วางไว้ขายนะซึ่งจริงๆมันมี3ตอนนะ1 2 3นะแต่ตอนนี้ขายแค่ตอนแรกก่อนทำยังไงให้คุณเพิ่มลูกค้าแบบไร้ขีดจำกัดทำยังไงให้คุณขายดีแล้วขายดีแบบขายดีไม่หยุดเป็นกระบวนการที่คุณจะรู้ว่าอ๋อโอเคคุณทำแบบนี้นะแล้วมันขายดีต่อไปคุณก็ทำแบบนี้เพิ่มคุณก็ทำแบบนี้ซ้ำนะคะแล้วนอกจากตัวคัมภีร์นี้แล้วนะคะก็ยังมีอะไรอีกก็ยังมีเป็นคอร์สเรียนด้วยนะคะถ้าสมมติว่าคุณอยากที่จะเรียนเพิ่มเนาะแล้วก็หรือว่าถ้าคุณอยากที่จะซื้อคัมภีร์อย่างเดียวก็ได้แต่ถ้าคุณอยากเรียนเพิ่มอยากที่จะเรียนอย่างละเอียดแล้วก็สามารถที่จะปรึกษาตีน่าได้ด้วยนะคะตอนนี้ก็มีคอร์สเนาะชื่อเดียวกันเลย <laughs> ขายดีแบบครบวงจรนะสามารถที่จะสนใจก็สามารถทักไลน์มาได้นะคะ @krutina โอเคไหม @krutina นะคะพิมพ์ตัวแอดด้วยเนาะ @krutina สำหรับวันนี้ตีน่าก็มีเท่านี้นะคะก็ขอให้คุณเนี่ยขายดีขายปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ